ถ้าพูดถึงซีรีส์มาสไรเดอร์เนี่ยผมเชื่อว่าเด็กผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยครับน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยกับนักสู้ผู้ดึงความยุติธรรมผู้มาพร้อมกับหน้ากากและมอเตอร์ไซค์สุดเท่ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็เถอะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับก็ได้มีธีมมาสไรเดอร์แปลกๆออกมามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธีมผลไม้ซามูไรอย่างมาสไรเดอร์ไกมุ หรือว่าจะเป็นธีมคุณหมอเกมเมอร์อย่างมาสไรเดอร์เอ็กเซซึ่งล้วนแล้วเนี่ยก็เป็นธีมที่ค่อนข้างแปลกตามากเลยแหละครับแต่ก็เป็นความแปลกที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกัน แล้วในวันนี้นะครับผมหลอยถ้วยโปยกั๊กเนี่ยจะพาทุกท่านมารู้จักกับ 10 มาสไรเดอร์สุดแปลกที่ทางเราเนี่ยได้คัดมาจะมีใครกันบ้างนะครับผมไปรับชมพร้อมๆกันเลย
การจัดการกับพวกนาย ก็เป็นงานของฉัน แปลงร่าง
มากันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับกับ Maskrider Emperor จากซีรีส์ มาสไรเดอร์ริวคิครับผมซาโนะมันจิโร่เฮ้ย ซาโนะมิซึรุครับผม
お強い。
ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 40 นะฮะเรียกได้ว่าโผล่มาในช่วงท้ายๆของเรื่องเลยตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยผมเนี่ยคิดว่าพี่แกจะดูเท่ขรึมๆเหมือนกับหน้าตานะฮะแต่ด้านดีไซน์กับ character เนี่ยต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะฮะ ซึ่งพี่แกเนี่ยมีประโยคติดปากอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ
รุ่นพี่ พี่ ครับรุ่นพี่ ได้ผมไปแล้วก็คุ้มเลยนะครับรุ่นพี่
<laughs> เรียกได้ว่าเจอหน้าพี่แกทีไรเนี่ยคำนี้นี่ลอยมาตลอดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์เนี่ยผมขอบอกเลยว่าค่อนข้างแปลกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะด้วยหน้าตาสุดงงงวยของพี่แกเนี่ยจนผมเนี่ยสงสัยว่าสูตร actor เนี่ยเขามองกันได้ยังไง ซึ่ง Emperor นะครับมีพื้นฐานมาจากกวางอิมพาล่าครับซึ่งพอผมลองไป search Google ดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ดูคล้ายกันอยู่นะแต่เห็นพี่แกครั้งแรกเนี่ยผมเนี่ยกลับไม่รู้สึกว่าพี่แกเป็นกวางเลยด้วยซ้ำฮะ ยิ่งตัวอาวุธของพี่แกเนี่ยยิ่งดูแปลกและก็ดูใช้ยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แต่โดยรวมนะครับก็เป็นความแปลกที่เท่และก็ดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Maskrider Emperor
ひとまず引き上げるぞ。
ตัวต่อมานะครับก็ยังคงอยู่กับซีรีส์ Maskrider ริวคิเช่นเคยครับกับ Maskrider Scissor ครับมาซาชิซูโดฮะนายตำรวจสุดชั่วเลวระยำ โอ้โห
ที่ว่าจะหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์อย่างนั้นใช่ไหม ผมอยากจะช่วยคุณอีกแรง ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็
ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 4 ครับผมเรียกได้ว่าเป็นมาสไรเดอร์ตัวร้ายตัวแรกที่โผล่มาในเรื่องมาสไรเดอร์ริวคิเลยนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งไรเดอร์นะครับที่มีบทอนาถแทบจะทุกเวอร์ชั่นเลยนะฮะ ซึ่งซิสเซอร์นะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่มีดีไซน์ได้สุดโต่งมากๆเลยนะครับเพราะพี่แกเนี่ยมีพื้นฐานมาจากปูนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ present ความเป็นปูออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวนะครับที่เป็นกระดองปูและอาวุธที่เป็นกรรไกรทั้งสองด้านนะครับซึ่งจะเปรียบเสมือนก้ามปูนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งไรเดอร์นะครับที่มีดีไซน์ที่ชัดเจนมากๆมันชัดเจนจนผมเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Mask Rider Scissor
ผมอยากจะช่วยคุณอีกแรง ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็
ตัวต่อมานะครับกับ Mask Rider Revice ครับ มาถึงคิวของพระเอกหน้าแปลกประจำ list นี้กันแล้วนะครับผมจากซีรีส์ Mask Rider Revice นั่นเองนะครับอิการาชิอิกินะครับพ่อหนุ่มหน้ามนขวัญใจชาวโรงอาบน้ำนะครับผมผู้ซึ่งมีดีไซน์พื้นฐานมาจากไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์อะไรเนี่ยหลายๆคนก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับผมก็คือสีของพี่แกเนี่ยจะมาเป็นโทนสีพาสเทลสุดหวานน่ากินชะมัดเลยนะครับซึ่งเป็นสีที่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นในโลกไรเดอร์สักเท่าไหร่นะ แถมพี่แกเนี่ยครับจะมีคู่หูที่ชื่อว่า Vice ครับผมซึ่งทั้งสองเนี่ยจะมีโหมดพิเศษที่เรียกว่า Remix นั่นเองครับผมที่จะเป็นการรวมร่างสัตว์ต่างๆตาม White Stamp นั้นๆที่ใช้นะครับแค่นี้เนี่ยก็รู้สึกว่าแปลกมากๆนะครับจึงทำให้ Revice เนี่ยครับมาติดอยู่ใน list นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนักเลยนะครับผมตัวต่อมานะครับก็มาถึงคิวของไรเดอร์ผู้หญิงกันบ้างนะครับกับ Mask Rider Suki นั่นเองครับผมจากซีรีส์ Mask Rider Hibiki อาจารย์ของซันกินะครับผู้ซึ่งโผล่มาครั้งแรกในตอนที่ 36 นั่นเองครับซึ่งตอนปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยเจ๊แกมาในชุดเกราะต้องห้ามสุดเท่นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยครับก็ได้แปลงร่างเป็น Mask Rider Suki ในตอนที่ 37 นั่นเองครับผม บอกตามตรงเลยว่าดีไซน์ร่างไรเดอร์ของเจ๊แกเนี่ยผมค่อนข้างจะไม่ชอบสักเท่าไหร่เลยนะครับ คือผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่โดยเฉพาะตรงบริเวณใบหน้าของเจ๊แกเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ว่าผมเนี่ยรู้สึกมันแปลกแน่นอนฮะ คือมันดูแปลกมากถ้าเทียบกับคนอื่นๆในซีรีส์นะครับคือตอนใส่เกราะต้องห้ามเนี่ยยังดูเท่ซะกว่า <laughs> ซึ่งซูคีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่มีดีไซน์ที่แปลกแล้วก็ดันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมานะครับขวัญใจใครหลายๆคนเลยนะครับกับ Mask Rider Laser นั่นเองนะครับจากซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid คุณหมอชันสูตรสุดแนวคุโจคิริยะนะครับผู้ถูกแฟนๆล้อกันว่าเป็นนักปิ้งไก่ในตำนานนะครับโดยหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับก็เลยไม่แปลกที่จะทำให้พี่แกเนี่ยโดนล้อกันไปตามๆกันนะครับ
เวลา ส่งคนชั่วไปจากแผ่นดิน
สำหรับ มาสไรเดอร์ เลเซอร์ นะครับผมก็มีพื้นฐานมาจากเกมขับมอเตอร์ไซค์อย่างบาคุโซไบนั่นเองนะครับจึงทำให้พี่แกเนี่ยมีร่างเป็นมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับใช่ครับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆเลยนะฮะ แต่ต่อมาเนี่ยพี่แกก็ได้มีร่างไรเดอร์สมใจแล้วนะครับก็คือร่างกิริกิริชัมบาร่านะครับที่มาในธีมของซามูไรโบราณซึ่งประกอบกับร่างมอเตอร์ไซค์ของพี่แกแล้วเนี่ยนี่มันทรานส์ฟอร์เมอร์ชัดๆ <laughs> ด้วยดีไซน์ที่ค่อนข้างแปลกออกไปทางหุ่นยนต์เนี่ยจึงทำให้เลเซอร์เนี่ยดูแปลกแบบไม่ต้องสงสัยเลยแต่ด้วยบทบาทที่เท่และก็แย่งซีนสุดๆของพี่แกเนี่ยก็ทำให้ความแปลกเนี่ยถูกลืมไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ
ネクロムメガウルオ。
ตัวต่อมานะครับกับ Mask Rider Necrom ครับจากซีรีส์ Mask Rider Ghost ครับผมซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 16 นั่นเองนะครับกับเจ้าชายอลันนะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งกัมมะและเป็นเจ้าชายแห่งทาโกยากิแห่งโลกมนุษย์อีกด้วยนะฮะ ถ้าพูดถึงความแปลกของพี่แกเนี่ยดีไซน์ของอลันก็ถือว่าแปลกใช้ได้เลยนะครับซึ่งเนโคมเนี่ยมีร่างพื้นฐานมาจากดวงตานั่นเองนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองดูร่างก่อนสวมชุดของพี่แกได้เลยนะครับแค่นี้ก็แปลกกว่าชาวบ้านเขาแล้วแต่ที่แปลกกว่านั้นเลยนะครับก็คืออุปกรณ์แปลงร่างของพี่แกเนี่ยหรือว่าเมกายูโรเดอร์นะครับถ้าอ่านผิดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งนะครับจะมาในรูปแบบของนาฬิกาข้อมือนั่นเองนะครับอีกทั้งยังเป็นที่หยอดตาในตัวอีกด้วยแค่นี้ก็แปลกพอแล้วล่ะครับที่จะทำให้เนโคมเนี่ยมันติดอยู่ใน list นี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ตัวต่อมานะครับกับ Mask Rider Another Akito นั่นเองนะครับ
変身。
จากซีรีส์ Mask Rider Agito สำหรับเจ้าหมอนี่เนี่ยผมคงไม่ต้องสาธยายความแปลกอะไรของมันมากเลยนะครับสำหรับเจ้า Another Agito คาโอรุคิโนะนะครับผมก็ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 35 นั่นเองนะครับมาในมาดของ Mask Rider รุ่นใหญ่ใจดีสุดพึ่งพาได้ประจำเรื่องนะครับแต่คือหน้าตาของพี่แกเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนกับนิสัยแกเลยนะครับสำหรับความแปลกเนี่ยผมบอกเลยว่าแปลกแบบเต็ม10เลยนะฮะเห็นครั้งแรกเนี่ยคงไม่มีใครคิดว่าเป็นไรเดอร์ซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น Another Rider ตัวแรกนะครับที่มาก่อนการนะครับมาก่อน CGO ซะอีก <laughs> ตัวนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพี่แกมากซึ่งผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตัวต่อมานะครับกับคู่หูจากนรกอย่างคิกฮอปเปอร์และพันช์ฮอปเปอร์นะครับจากซีรีส์มาสไรเดอร์คาบุโตะ ยากุรุมะโชและคังเงยามะชุนนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 33 และตอนที่ 35 ครับ สองคู่หูจากอดีตทีมชาโดว์นะครับผู้ตกอับจนเสียสตินะครับ
คืนมานะ เอา WB Sector ของฉันคืนมาเถอะเอาคืนมาสิ หมอนั่นน่ะขโมย WB Sector ของผมไปแล้วนะครับ เกะกะลูกตาจริง
ถ้าพูดถึงความแปลกของคู่นี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่มาของเซกเตอร์ทั้งสองคนนะครับที่อยู่ๆเนี่ยก็โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยและร่างไรเดอร์ของพี่แกเนี่ยที่มีร่าง mask form เหมือนกับคนอื่นๆนะครับซึ่งมาถึงเนี่ยก็เป็นร่างไรเดอร์ฟอร์ม pure ๆเลยและสไตล์การแต่งตัวแบบหลุดโลกของพวกพี่แกเนี่ยก็ทำให้พวกพี่แกเนี่ยมาติดอยู่ใน list นี้ได้อย่างง่ายดายแบบไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับ ส่วนดีไซน์เนี่ยก็มีพื้นฐานมาจากตั๊กแตนทั้งคู่เลยนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะลงตัวทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ออกไปทางเท่ซะด้วยซ้ำ
นายยังดีนะ ฉันน่ะ แม้แต่น้ำตาก็เหือดแห้งไปแล้ว
และแล้วก็มาถึงตัวรองสุดท้ายของเรากันนะครับกับ Mask Rider Shin นั่นเองนะครับ มาสไรเดอร์สุด dark แห่งต้นยุค 90 นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 20 ปีของซีรีส์ มาสไรเดอร์ครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะลองทำอะไรแปลกๆโดยที่นำมาสไรเดอร์เนี่ยมาตีความใหม่ครับเป็นอาวุธชีวภาพสุดน่ากลัวแค่นี้เนี่ยก็ดูแปลกแล้วก็น่ากลัวมากๆแล้วล่ะครับ แถมตัวของมาสไรเดอร์ชินเนี่ยก็ยังมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงจังและอุดมไปด้วยฉากโหดสุดรุนแรงนะครับจนเรียกได้ว่าลืมภาพลักษณ์เดิมๆของมาสไรเดอร์ไปได้อย่างง่ายดายเลยล่ะครับ อีกทั้งนะครับชินเนี่ยยังมีฉากแปลงร่างที่โคตรจะน่ากลัวนะครับจนทำให้เด็กๆในสมัยนั้นเนี่ยหลอนกันมานักต่อนักแล้วแต่ใครมันจะเอาหนังแบบนี้ให้เด็กดูกันวะ <laughs> ซึ่ง มาสไรเดอร์ชินนะครับผมก็สามารถหาดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วนะครับผมที่ช่องโตเอะ Official เลยแต่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายใน list ของเรากันแล้วนะครับผมกับ มาสไรเดอร์อามาซอนนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกไรเดอร์หน้าแปลกแห่งยุคโชวะเลยก็ว่าได้นะครับ Amazon เนี่ยเป็นไรเดอร์ลำดับที่ 6 ของยุคโชวะนะครับซึ่งมีดีไซน์มาจากกิ้งก่าและปลาปิรันย่านั่นเองครับ แค่ดีไซน์เนี่ยก็แปลกกว่าพี่ๆไรเดอร์คนอื่นๆที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยในยุคโชวะนะครับไรเดอร์จะมีดีไซน์มาจากแมลงนั่นเองนะครับแต่ Amazon เนี่ยดันมีดีไซน์มาจากสัตว์เลื้อยคลานและก็สัตว์น้ำซะงั้นซึ่งความแปลกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ Amazon เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีจำนวนตอนที่ค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวนะครับมีจำนวนตอนเพียงแค่ 24 ตอนเท่านั้นนะครับเนื่องจากปัญหาความรุนแรงที่เกินไปในเนื้อเรื่องนะครับจึงทำให้จำนวนตอนเนี่ยถูกลดลงตามความเหมาะสมนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าพอสมควรเลยแหละครับ ซึ่ง Amazon เนี่ยครับก็ได้มีภาครีเมคนะครับและออกมาถึง 2 ซีซั่นด้วยกันนะครับซึ่งลงให้กับแพลตฟอร์ม Amazon Prime นั่นเองนะครับลองไปหาดูได้ครับรับประกันความโหดความดิบแน่นอนครับ
Amazon. Amazon.
ส่วน Amazon เนี่ยสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE TV ครับซึ่งใครที่อยากไปลองดูความโหดเนี่ยก็ไปสามารถโหลดมาดูได้เลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ไรเดอร์สุดแปลกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปที่ถ่ายกับเพื่อนนะครับก็อาจจะยังทำอยู่แต่ว่าอาจจะทำน้อยลงนะครับเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยทำงานแต่ผมเนี่ยตกงานซะงั้น <laughs> ก็เป็นไปได้เนี่ยจะพยายามหาเวลามาทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับรักทุกคนครับ
ตากล้องช่องอะไรเนี่ย
อมารินครับ
เดี๋ยวกูเยี่ยวใส่หน้ามันเนี่ย ไอ้สัตว์กูเยี่ยวจริงนะเนี่ย
<laughs>